ก่อนดูคุยแซ่บShowอย่าลืมเปิดทีวีก่อน
ไม่ใช่ กด Subscribe
ใช่แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะค
อ๋อ
อ๋อก็กดรีโมทด้วยสิ
ะ
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอมองมาที่ฉัน คนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจาก โจอี้ ภูวศิษฐ์
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้อ้ายคลั่งไคล้แบบสุดๆไปเลยจ้าโจอี้ ภูวศิษฐ์ศิลปินนักร้องหนุ่มสุดฮอตที่วันนี้จะขอมาย้อนเล่าเส้นทางชีวิตจากเด็กต่างจังหวัดสู่ศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยที่เกือบถอดใจออกจากวงการเพลงไปแล้ว และเรื่องราวมูเตลูขั้นสุดจนทำให้ผีตามมาถึงบ้านกันเลยว้ายเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยพร้อมเปิดเส้นทางความรักกับแฟนสาวคนสวยเจนเนลินยานางเอก MV นะหน้าทองเข้าตำรานักร้องหนุ่มหน้าหล่อกับนางเอก MV คนสวยแต่เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นไปถามเขากันเลยดีกว่าวันนี้ขอต้อนรับนักร้องหนุ่มนะหน้าทองโจอี้ ภูวศิษฐ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยแซ่บโชว์ขอต้อนรับนะคะน้องโจอี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
โอ้ยฉัน่ได้เจอตัวจริงแล้วเธอ
ครับ
หนูเคยได้เจอน้องบ้างบอกเลยว่าน้องเป็นคนน่ารักและมีความสามารถเพลงเปิดรายการเป็นยังไง
ตื่นเต้น เลิศ
นะหน้าทองต้องฟัง
ใครไม่รู้จักบ้างเพลงนี้เนาะต้องบอกว่าจริงๆต้องเรียกว่าหนุ่ม500 ล้านวิวได้ไหมคนเนี้ย
อุ้ยตายแล้ว
ได้อยู่นะ
ครับ
โอ้ยเขินเขินเขิน
เขิน
<laughs> ได้อยู่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราคุยกันคุณผู้ชมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดใน Facebook คุยแซ่บโชว์ด้วยนะคะ กด Subscribe ใน YouTube Orange Mama ด้วย และอย่าลืมกด TikTok นะคะ ดูใน TikTok แล้วก็เคาะจอเคาะใจให้เราด้วยนะจ๊ะ
นะจะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราแซวกันไปว่าเรียกได้ว่าเป็นหนุ่ม500 ล้านวิวได้อยู่นะแต่กว่าจะมาเป็นหนุ่ม500 ล้านวิวไม่ง่ายเพราะว่าชีวิตในวัยเด็กต้องบอกว่าก็ลำบากเหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็ถือว่า ถ้าฐานะทางครอบครัวก็ถือว่าลำบากแต่เราไม่รู้สึกว่าลำบากเรารู้สึกว่าก็พอก็อยู่ได้อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
เราก็ happy ของเราถูกไหม
happy ครับ happy happy ในความเป็น ครอบครัวเกษตรกรครอบครัวลูกชาวนาเลยก็
ครับ
happy ครับ
คุณพ่อเสียตั้งแต่โจอี้เด็กๆเหรอคะ
ตั้งแต่โอ้5 ขวบ
5
เด็ก
อ๋อตั้งแต่
ขวบ
อนุบาลหนึ่งนะครับ
เด็กเลย
แล้วใช้ชีวิตอยู่กับใครคะตอนเด็กๆ
ตอนเด็กอะเริ่มแรกก็อยู่กับแม่กับตากับยายที่บ้านนะครับก็แบบได้ความช่วยเหลือจาก
ครับ
ครอบครัวทางฝั่งพ่อด้วยอะไรเนี่ยก็อยู่
ค่ะ
ที่หมู่บ้านเดียวกันอะไรแบบนี้ครับก็อยู่เหมือนเด็กทั่วเด็กไทยบ้านทั่วไปเลยครับ
โจ เล่นอะไรบ้างก็คือถุงนงถุงนากินง่ายๆ
ใช่ครับเล่นใช่ครับกินง่ายๆอยู่กับทุ่งนาเล่นแบบเล่นกับเพื่อนโดดน้ำ เล่นอะไรแบบนี้ครับตามเด็กอีสานทั่วไป
ครับแล้วก็ที่บ้านเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าไม่ได้อยู่แค่เด็กคือไม่ได้มีแค่เราถูกไหม
ไม่ได้มีแค่เรา
มีใครบ้าง
มีลูกพี่ลูกน้องลูกของลุงสองคนแล้วก็พี่สาวอะไรนะตอนเด็ก
อยู่กับสาวๆหมดมะ
ใช่ครับคือครอบครัวผมนี่หลานนี่เป็นหลานสาวหมดเราเป็นหลานชายคนเดียว
หลานชายคนเดียว
โจอี้อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเห็นบอกว่าช่วงชีวิตตอนเด็กๆไม่ได้คิดว่าลำบากเพราะเด็กยังแบบ
สนุก
ใช่
สนุกสนานนะเนาะ
แหละ
สนุกสนาน
แล้วรู้สึกว่าขาดไหมเพราะช่วงนึงเห็นว่าคุณแม่ก็ต้องมาทำงานในกรุงเทพ
ไม่นะครับไม่รู้สึกขาดความแบบ ไม่รู้สึกว่าตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเรียกร้องอะไรเรารู้สึกว่า ยายก็เลี้ยงดูเรามาดีตาก็เลี้ยงดูเรามาดีแม่ก็ แบบดูแลเราดีอะไรแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยครอบครัวเราก็อบอุ่นดีอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกมีความสุขดีครับเพื่อนก็น่ารัก
อา
อืม
เพื่อน
เออ
เราก็ไปเล่นกับเพื่อนมันเหมือนแบบชีวิตวัยเด็กตอนนั้นมันก็ยังแบบมีความสุขมากๆครับ
ค่ะ
สนุกแหละ
สนุกครับ
แต่ต่างจังหวัดอะส่วนใหญ่ตายายจะรักหลาน
ใช่ครับ
โอ้โฮ
จะแบบอบอุ่นนะเอาใจ
เลี้ยงยิ่งกว่าก็คืออยู่กับคุณตาคุณยายแล้วก็พี่ๆน้องๆญาติๆเราแต่ว่าคุณแม่มาทำงานที่กรุงเทพ
ใช่ครับใช่ครับ คุณแม่ก็ ทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่พ่อเสียก็จำได้ว่าแม่ก็ต้องมาทำงานที่กรุงเทพเลยเพราะว่าที่ครอบครัวผมก็แม่จะเป็นคนหาเงินเพื่อจุนเจือครอบครัว
ครับ
แม่เป็นเสาหลัก
เสาหลักอะไรแบบนี้ครับ
แล้วคุณแม่มาทำอะไรพอจะทราบไหมคะตอนนั้น
นวดแผนโบราณครับ
อ
มานวดแผนโบราณ
นวดืไทย
มอืม
นวดไทย
ครับ
ว้าวแล้วได้กลับไปเจอเรา
ก็แบบ
บ่อยไหม
สมมุติถ้าปิดเทอมผมก็ ไปกับก็จะไปกรุงเทพอยู่กับแม่อะไรแบบนี้หรือบางที
ครับ
วันเทศกาลหรืออะไรแม่ก็จะกลับมาหาอะไรเนี่ยสมัยก่อนนะครับตามแบบทั่วไปเลย
อืม รู้แค่ว่าคุณแม่ใจดีมาก
แม่
อืม
แม่นี่แบบเมื่อไหร่ที่ลูกบอกว่าลูกอยากได้อะไร
น่ารัก ใช่ครับ
แม่จะทำยังไงพอบอกอยากได้
แม่หามาให้ครับ คือเอาจริงๆผมอะเป็นคนไม่ค่อยเรียกร้องอะไรจากแบบแม่เราก็รู้ว่าแม่แบบลำบากอะไรแบบเนี้ยกว่าจะหาเงินมาได้แต่ละวันอะไรนะครับตอนเด็กนะครับ
ค่ะ
ก็พยายามที่จะแบบเนี้ยแต่ว่าพอเข้าสู่วัยรุ่นอะไรเนี่ยเราก็แบบแม่ผมอยากฟังเพลงอะไรอยากมี
เออ
มือถือที่มันเปิดเพลงฟังได้อะไรนะครับ
เออๆ
แม่ก็หามาให้อะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่า แม่เราก็กว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทที่จะไปแบบซื้ออะไรอะไรไม่เราก็ยังไม่ได้คิดอะไรเนี่ย
เออ
อ๋อแล้วตอนนั้นเวลาโจอี้เอ่ยบอกกับแม่แม่ก็แบบหายไปแล้วก็มีของกลับมาให้เราแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าแม่ไปเอามายังไง
ใช่ครับแม่ ครับแม่อาจจะแบบใช่ครับก็แบบก็คิดว่าแม่คงจะทำงานหาเงินได้อะไรแบบนี้
อืม
แล้วมารู้ความจริงตอนไหนล่ะ
ก็แบบตอนโตเนี่ยครับว่าแบบตอนที่เราแบบเริ่มที่จะแบบ จะทำงานเริ่มที่จะเป็นแบบ เริ่มโตขึ้นเราก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยอยากบ้านเราน่าจะแบบดีกว่านี้น่าจะแบบทำซ่อมบ้านดีกว่านี้อะไรแบบนี้ครับก็เลยเริ่มคิดว่าแบบ
อืม
เออว่ะแม่คงจะหาเงินยากเพราะว่าแม่ผมไปหลายที่มากตั้งแต่เด็กแบบไม่ได้อยู่ประเทศบางทีไปต่างประเทศเลยไปทำ
ค่ะ
อืม
ต้องดิ้นรนไปอยู่อินเดียไปอยู่อะไรแบบ
อ๋อ
ไกลบ้านอะไรแบบนี้ครับตั้งหลายปีส่งลูกเรียน2คนอะไรแบบนี้ครับเราผมก็เลยรู้สึกว่า เราต้องแบบ ต่อไปเนี่ยผมคิดกับตัวเองว่าไม่ทางใดก็ทางหนึ่งผมจะเป็นแบบเสาหลักของครอบครัวผมจะดูแลครอบครัวนี้ให้อยู่ดีที่สุด
นี
อ๋อน่ารักม
เท่าที่จะอยู่ได้
่เขาบอกว่าเห็นแม่เหนื่อยรู้ว่าที่ผ่าน
าก
ใช่ครับ
มาแม่ไปกู้หนี้ยืมสินมาก็เลยคิดว่าแม่นี่แหละเป็นไอดอลในการใช้ชีวิตของเรา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับแม่คือฮีโร่ผม
ก็เลยลุยสู้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหมคะ
ครับลุยครับลุยแล้วก็เหมือนแบบเราเหมือน ไม่เรียกว่าสู้หรืออะไรเปล่าเราก็เหมือนอยากมีเป้าหมายเดียวคืออยาก ให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีอะไรเงี้ย
อืมอยู่ดีขึ้น
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับตอนนั้นเพราะตอนคิดก็ยังไม่ได้เป็นนักร้องยังไม่ได้แบบ
อืม
ยังไม่ได้ไปเรียนครูเลยครับตอนนั้นก็คิดเลยอ่ะแบบก็
ค่ะ
ก็แค่จุดหมายแรกวิธีใดก็ได้ให้ครอบครัวดีสบายอะไรเนี่ย
อันนั้นมันเป็นพลังนะพี่เบนคุณผู้ชมเวลาเรา
ครับ
ใช่
ตั้งเป้าอะไรไว้ความฝันเอ่ยอะไรเอ่ยที่เราอยากทำมันจะแบบส่งให้เราไปทางนั้น
ครับ
ใช่
ได้เร็วยิ่งขึ้น
แสดงว่าสิ่งที่เราตั้งใจเลือกที่จะเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเช่นตัวเองเลือกเป็นครูถูกไหม
เรียนครูครับ
นี่คือตั้งใจว่าเป็นครูจะเป็นอาชีพที่จะทำให้เราดูแลที่บ้าน
ใช่ครับอันแรกก็คือตอนแรก
อา
ผมก็จบม.6 อะไรแบบนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยจะไป เรียนอะไรดีวะแบบ ก็เอ้ยหรือว่าก็เลยตัดสินใจลองสอบครูไปเรียนครูสัก5 ปีอะไรแบบนี้จบมาเราอาจจะแบบไปสอบบรรจุเผื่อจะได้บรรจุแล้วก็รับข้าราชการแล้วก็แบบ
สวัสดิการนะเนาะ
ความมั่นคงเออ
สวัสดิการดีได้แบบดูแล ตายายแม่อะไรแบบนี้ครับ
ครับ
เอ้า
แค่คิดแค่นั้นเลยครับ
เกือบได้เป็นครูหนุ่มโจอี้ซะ
อืม
ใช่
แล้ว
นั่น
ครับ
แต่เส้นทางพลิกผัน
น่ะสิ
ใช่ครับเป็นพริกครับ
จากครูมาสู่ The Voice ได้ยังไงล่ะโจอี้ครับ
ครับ ก็ตอนนั้นมันอยู่ช่วงผมเรียนมหาลัยอยู่เหมือนกันใกล้จบแล้วก็เลยแบบ
ครับ
อยากทำอะไรที่มันท้าทายจิตใจตัวเองที่เราแบบสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราก็ชอบร้องเพลง
ค่ะ
The Voice เนี่ยมันไกลตัวมากเลยสมมติถ้าผมได้เข้าไป
อืม
The Voice เนี่ย
อืม
มันคงจะแบบ เกินที่จะเราฝันอะเกินที่เราคิด
อืม
คิดแค่ว่าได้ไปรายการก่อนแค่นั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ใครพาไปใครพาไปเดี๋ยว
ผมสมัครเองเลยครับ
สมัครไปเองเลย
สมัครไปเองเลย
แล้วตอนนั้นนี่คือเรา
ส่งคลิปไปเอง
อยู่ปีอะไรแล้วครับตอนนั้น
ผมอยู่ปี 4มั้งครับปี 4กำลังฝึกซ้อนอยู่ใกล้จบแล้วครับใกล้จบแล้ว
โอ้ก็ใกล้ ใกล้จบแล้วนะ
ส่งคลิปไปเลยส่งคลิปวิดีโอไปแล้วก็แบบเขาบอกเฮ้ยผ่านเข้ารอบอะไรแบบนี้ครับ
เออ
ผมก็
ตื่นเต้นเนาะ
ก็ต้องมาคัดตัวที่กรุงเทพอีกคัดตัวมัน2
ค่ะ
รอบก็นั่งรถ นั่งรถไอ้รถบัสมา
ครับ
นั่งรถบัสมาแล้วก็แม่ก็พามาทีนึงแล้วขอตังค์ยืมตังค์พี่สาวขอตังค์พี่สาวดูแลคือก็ support กันนะครับ
ค่ะ
อืมน่ารัก
ก็เท่าที่มีอะไรแบบนี้
เออ
แต่เป็นการประกวดครั้งแรก
ครั้งแรก
แต่ทำผลงานได้แบบว่าประจักษ์สายตาโค้ชมากๆเลยจนจบรายการก็เลยไม่เป็นละครูมาอาศัยอยู่บ้านพี่โปรดิวเซอร์ซะเลย
ครับ ครับ ครับพี่แบงค์คือพอจบรายการเนี่ยเราทีแรกผมก็ มันเหมือนเรายังแบบค้างคาเหมือนไม่ยังค้างคาเรายังแบบรู้สึกว่า
งงไหม
อารมณ์มันค้างอะครับ
ยังงงจากรายการว่าเฮ้ย
มันยังไม่สุด
ทำไม
ถูกไหม
มันยังไม่สุดอะ
หมายถึงว่าเราเข้ารอบ The Voice แหละแต่ว่าเรายังไม่ใช่ที่1
ใช่ครับ
2 3อย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับเหมือนแบบผมเหมือนเราก็ยังรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเส้นทางนี้อีกสักทีนึงอะ
เออชอบแสดงว่าชอบมาก
แล้วเลยแบบพี่แบงค์พอดีพี่แบงค์ก็มาชวนงั้นไปอยู่กับพี่ ทำเพลงกับพี่อะไรไม่อยู่บ้านพี่เลยสัก3 ปีนะถ้ามันไม่สำเร็จโจอี้ค่อยกลับไปสอบครูตกลงคุยกับพี่แบงค์ผมก็ไปอยู่กับพี่แบงค์แล้วก็อยู่กับพี่ป๊อปเพราะผมอยู่ทีมพี่ป๊อปก็
อ่า
อ่า
อยู่บ้านพี่ป๊อปอยู่ด้วยกันไปทำบุญหรือแบบกินข้าวบ้านพี่ป๊อปแล้วก็พาช่วงโควิดก็อยู่แต่บ้านพี่ป๊อปอยู่บ้านพี่แบงค์นะครับ
อืม เออ
อยู่ด้วยกัน
ไม่แสดงว่าแบบเราเองเราก็พอเราเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำในชีวิตเราถูกเปล่ามันเหมือนมันใช่เอ๊ะ
ใช่ครับ
มองเห็นเส้นทางบางอย่างว่าชอบอันเนี้ยมันนึกออกใช่ไหมคนบางคนพอมันไม่เคยเจอว่าอันนี้มันใช่หรือเปล่าได้ลองดูพอลองแล้วมันต้องมาอะมันใช่ไหมมันเหมือน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับมันจะเป็นอย่างนั้น
เออมันมีความรู้สึก
มันจะมีความรู้สึกแบบว่า แต่กูต้องมาว่ะ
ใช่ไหม
แบบยังไงก็แล้วแต่แบบสมมติแบบ ผมพักการสอบครูไว้ก่อนยังไงต้องมาลุยสายนี้ก่อน
อืม ค่ะ
อืม
เพราะแบบพี่แบงก์ก็บอกว่าเองแบบ เสียงอย่างเองพี่ว่าแบบเกี่ยวกับเสียงฟ้าประทานอ่ะพี่จะเสียดายมากถ้าแบบเองไม่ไปต่อไปทำต่ออะไรแบบนี้พี่แบงก์ก็บอก
เออเห็นไหมล่ะ อืม แล้วเขาเห็นแววด้วยเนาะอืม
ผมก็ ครับพี่แบงค์ผมก็อยู่บ้านพี่แบงค์อยู่แบบ3 ปี 4 ปีเลยนะ
แล้วเขาก็พาไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วย
พาไป ครับ จนแบบ
ไปด้วยกัน
พี่แบงค์แกเล่นกีตาร์ให้พี่ป๊อปเงี้ยจนแบบอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
จนไปเล่นคอนเสิร์ตกับพี่ป๊อปทัวร์คอนเสิร์ตกับพี่ป๊อปผมไปเป็นมือกีตาร์พี่ป๊อปแล้วพี่ป๊อปแกก็วาง part โชว์แล้วก็จนมาเจอพี่ต๋อมณัฐพลมุกขันได้เซ็นสัญญาอยู่ค่าย GMM Grammy นะครับ
โอ้โหไม่จะบอกว่าจริงๆแล้วอะชีวิตก็ไม่ได้
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเดียพอมันมาถูกทางอะ
ใช
ครับ
่
มันก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้ามาเหมือนกันนะภายใน3
ครับ
ปีที่เราตั้งเป้าไว้ที่เราสำเร็จได้อย่างที่พูดเนี่ยจนเซ็นสัญญาเนี่ยกี่ปี
ผมว่าน่าจะประมาณแบบ3 ปีพอปีสุดท้ายที่จะแบบครบ3 ปีประมาณ3 เดือน2 เดือน3 เดือนที่ครบ3 ปี คือเพลงดวงเดือนผมปล่อยมาแล้วแต่ว่าเขาเรียกว่ามันไม่ success ตรงที่ว่ามันดังนะในช่วงโควิด
ดังมากนะ
ดังมากครับแต่ว่าคนก็ไม่ได้รู้จักว่าเพลงนี้เป็นของใครเราก็ อีกอย่างเราถ้าทุกวันนี้ถ้ามันไม่มีโควิดสมมติว่ามันดวงเดือนดังทั่วเนี่ยคนก็น่าจะรู้จักผมว่าเรามีมาถ่ายรายการได้
อืม อ่าใช่
หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตได้นะครับเพลงมันดังแต่ว่าตอนนั้นมันดังแต่ว่าคนก็ไม่รู้จักเรา
ใช่ใช่ ไม่มีคอนเสิร์ตเออ
แล้วก็ไม่มีงานจ้าง
ไม่มีคอนเสิร์ตไม่มีงานจ้าง
ค่ะ
มันก็เลยทำให้แบบเราก็เหมือนเพลงก็ดังแต่ตัวเราก็ยังอยู่กับที่ไม่ได้อันนี้ไปไหนอะไรแบบเนี้ย
โอ้ เออจริง
อืม
มันก็มีความแบบว่าเอ้ย หรือว่ามันใกล้จะถึงเวลาเราแล้วว่าลองไปสอบครูไว้ก่อนแต่ว่าผมก็คิดว่าก็ไปสอบครูไว้แหละถ้ามันผ่านน่ะก็
เฮ้ย
เป็นทั้งครูทั้งท่านนี่ก็ทัวร์กับพี่ป๊อปอะไรแบบนี้ผมก็คิดไปมั่วๆเลยกลับบ้านเลยเนี่ย
เออ อืม
คิดดูสิตอนนั้นนะถ้าเกิดว่าถอดใจแล้วท้อกลับต่างจังหวัดขึ้นมา
ใช่ครับ
โหเซ็งเลย
ไม่มีเพลงดังต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้เลยนะ
ใช่ครับ
เศร้าเลยนะเนี่ย
แต่ว่าชีวิตมันก็แบบมันชีวิตมันสนุกดีนะครับแบบอยู่ดีแบบพี่แบงค์แกก็ทำเพลงนะหน้าทองเราก็ปล่อยเพลงหน้าทองแล้วหน้าทองมันก็ดังก่อนที่ผมจะหมดเวลาที่ผมให้เวลาตัวเอง3 ปีอะไรเนี้ย้
โอ
อืม
ย
มันดังมาก่อน
ดังมากเออปวดขนลุกเหมือนกันเลย
ขนลุกอะ ฟังเส้นทางเขาเนาะ
มันเป็นเวลาของเขา
ครับ
อืม
มันเป็นเวลาอย่างที่บอกคือต่อให้เพลงดังแต่ว่าตัวยังไม่ดังความรู้สึกเรามันก็ไม่มันยังไม่
มันยังไม่ success มัน
ใช่ไหมมันยังไม่สุดเออ
ยังรู้สึกว่ามันยังไม่สุดอ่ะมันมีความแบบแต่ผมไม่ได้น้อยใจนะผมไม่ได้ท้อนะ
แต่จะกลับบ้านไหมดีๆตอนนั้น
ใช่ผมแค่จะกลับบ้านไปสอบครูแล้วก็ผมก็ใช้ชีวิตของผมอะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดว่าผมจะเป็นในรูปแบบอาชีพไหนเพราะว่าเราก็รักในศรัทธาในแต่ละอาชีพอยู่แล้วอะไรเนี่ยไม่เป็นนักร้องก็ได้ไปเป็นครูก็ดีอะไรแบบนี้
ค่ะ อืม
ตอนนั้นนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสว่าไปกดดันชีวิตขนาดนั้น
ครับ
อืม
อืมแต่ในที่สุดแหละแหมเสียงเขาฟ้าประทาน
ครับ
คนเนาะ
ขนาดนี้จะปล่อยโอกาสได้ยังไงสวรรค์ก็เพลงนะหน้าทองทำให้โด่งดังมากๆตอนนั้นที่เพลงดังแล้วตัวเราก็เริ่มมีคนรู้จักแล้ว
ใช่
ใช่ครับเริ่ม
อืม
รู้สึกยังไงบ้างครับสุดยัง
รู้จัก โอ้ก็เอาจริงๆตอนแบบผมได้ ไปทัวร์คอนเสิร์ตได้ร้องเพลงตัวเองที่แบบคนรู้จักอะไรเนี่ย มันก็คือที่สุดแล้วเราได้มีแบบเงินจ้างเล่นคอนเสิร์ตที่เราได้มาเพื่อจุนเจือครอบครัวอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่า มันก็อย่างที่เราหวังไว้ก็โอเคแล้วครับตอนนั้นก็สุดแล้ว
พี่อยากรู้ว่าเวลาที่เราไปกับพี่ป๊อปอะเราไปตามเล่นกับพี่ป๊อปกับวันที่เราขึ้นไปร้องนะหน้าทองแล้วมีคนร้องเพลงเราได้ทุกคนน่ะความรู้สึกมันเป็นยังไงมันต่างกันเยอะไหม
โอ้ มันก็ต่างในเชิงแบบ คนละ position นะครับ
อืม
แต่ของพี่ป๊อปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราอยู่ใน position ที่เป็นมือกีตาร์แล้วก็เล่นร้องเพลงกับแกไปด้วยอะไรแบบเนี้ยแต่ในตัวพอเป็นของเราอ่ะเราต้องกลายเป็น frontman อย่างที่พี่ป๊อปเป็นแต่พี่ป๊อปเป็นต้นแบบผมอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ
พอเราก็กลายเป็นว่าผมต้องทำหน้าที่ที่เป็นพาคนมาอยู่กับเรา
อืม
เองแล้วหลังจากเมื่อก่อนเราอยู่พี่ป๊อปให้พี่ป๊อปพาเข้ามาอะไรแบบเนี้ย
อืม
ให้พี่ป๊อปแบบช่วย entertain หรืออะไรให้คนดูให้แต่ว่าพอเป็นของเราเราก็ต้องทำเองทำให้คนเชื่อเราเองให้ได้
วางแผนการโชว์ต้องเอาคนดูให้อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วหลังๆนะเวทีใหญ่ๆทั้งนั้นที่โจอี้เอาอยู่นะจนชีวิตเปลี่ยนไปเลย
ใช่ครับ
สามารถเปลี่ยนชีวิตให้คุณตาคุณยายด้วย
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเลย
ทำอะไรให้บ้างครับ
ผมได้เงินมาแบบล้านแรกล้านช่วงแบบล้านต้นๆแรกๆผมคิดเลยผมจะสร้างบ้าน
อืม
ตั้งแต่เงินยังไม่ถึงล้านเงินบัญชีนี่ไม่ถึงล้านทุกวันนี้ก็ไม่ถึง
อืม อ่ะดู
<laughs> ก็แบบก็อันเนี้ยก็แบบผมจะบอกตัวเองว่าผมจะสร้างบ้านให้ตาให้ยายก่อนผมตัดสินใจบอกพี่ช่างที่หมู่บ้านว่าพี่ผมเนี่ยผมมีที่ทุบบ้านผมทำใหม่สร้างใหม่
ครับ อืม ทำเลย
อันนี้ที่ 101ใช่ไหมคะ
ทำเลย ใช่ครับเนี่ยหลังเนี่ย
โอ้ยภูมิใจอ่
โอ้โหหลังใหญ่นะเนี่ย
ครับทำแบบให้แบบ
ะ
โอ้ดีใจด้วย
เพราะบ้านหลังเดิมมันเก่ามากแล้วแบบมันรั่วน้ำมันรั่วพอฝนหน้าฝนอย่างเงี้ยยายผมแทบจะว่ายน้ำนอนละ
โอ้
น้ำท่วมหรอ
ยน้ำท่วม
น้ำท่วมในบ้านอะไรเนี่ย
โอ
อ้ยากรู้จังเลยอ่ะพอวันที่หลานเพลงดังอ่ะ คุณตาคุณยายเป็นยังไงอะตอนเจอเรากลับไปบ้านครั้งแรกความเนอะ
ปลื้มปริ่มอะเนาะ
เออเขาเป็นยังไงมั่งตอนที่เจอเราอ่ะ
ครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยเห็นแบบว่า เขาเรียกว่า อย่างแบบเราเคยเห็นความทุกข์ความลำบากของตาของยายเรามาตั้งแต่เด็กครับทำนา
อืม
เป็นหนี้ โดนดูถูกเหยียดหยาม
อืม
ผมรู้สึกว่าผมว่าผมบอกผมเห็นแววตาผมยุคนี้มันเป็นยุคเดี๋ยวผมจะดูแลเองผมจะจัดการเองยุคนี้เป็นยุคใหม่ของครอบครัวเรา
นี
ภูมิใจเนาะ
่เขามุ่งมั่นเนาะโอ้เ
ภู
ครับ
ขาเป็นเด็กดีตั้งแต่แบบจิตใจเขาแหละเรายังแอบชมกับเข้ารายการคุณผู้ชมแอบชมนอกรอบเขาเป็นไทยบ้านที่น่ารักมากนะเวลาเจออะ
มิใจอ่ะ ใช่ ส่วนคนส่วนใหญ่นะเวลาที่ได้เงินมาก้อนแรกจะซื้อของที่ตัวเองอยากได้ก่อน่
ใช
แต่เนี่ยเขาพูดไว้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะได้เงินก้อนแรกแล้วเขาทำจริงๆคือได้เงินปุ๊บดูแลที่บ้านก่อนน่ารักมาก
ครับ ครับทำเลย
แล้วไม่ใช่แค่ให้ตากับยายที่ต่างจังหวัดนะคะตอนนี้ก็ซื้อบ้านที่กรุงเทพ
อืม
ใช่ครับ
แล้วด้วย
ผมซื้อบ้านที่กรุงเทพด้วย
โอ้ตอนนี้แม่กับพี่สาวมาอยู่ด้วย
อยู่กรุงเทพด้วย แม่พี่สาวมาอยู่มาดูแล <laughs> ดูแลผมทุกวันตอนนี้พี่สาวผมก็มาดูแลเรื่องแบบ
เออ
หลังบ้านให้กับผมให้ลาออกงานมาอยู่ด้วยกัน
เออ เออมันอยู่ด้วยกัน
มันเหมือนชีวิตที่ฝันไว้วาดไว้เลยนะครับ
โอ
แต่บางทีมัน
้
ก็มีแบบ อุปสรรคที่ว่าแบบ ทำให้เราต้องผ่านไปให้ได้บ้างก็มีบ้างแต่เราก็ผ่านมาแล้วระหว่างทางก็โอเคอยู่
อืม ระหว่างทาง ค่ะ
เพราะจริงๆจะบอกว่าชีวิตเนาะ ถ้าเกิดเราฟังแบบนี้นะเหมือนจะไม่มีอุปสรรคเลย
อืม
เหมือนจะเดี๋ยวก็ลงล็อกอีกแป๊บหนึ่งก็ลงล็อกเนาะแล้วจะบอกว่าบ้านตรงนั้นก็สร้างแล้วบ้านกรุงเทพก็สร้างแล้วแต่มันก็ไม่ได้ราบรื่นนะเพราะบางทีเขาก็มูเหมือนกันนะคนเนี้ย
ครับ ไม่ได้ มูครับ
ก็ต้องเป็นสายมูด้วย
มูไหม
ผมมูครับแต่ว่ามูในเชิงแบบ พลังงานที่ดีนะครับ
อ่า
มูแบบพลังสีขาวอะไรแบบนี้ไม่ไปทางขนาดเพลงผมชื่อหน้าหน้าทองผมยังไม่ไปลงไม่เคยลงหน้าหน้าทองเลยเพราะว่า
ครับครับ อืม
แบบหน้าทองของผมมันคือการทำความดีดึงดูดสิ่งที่ดีอะไรแบบนี้
ครับ
อืม
อืม
ผมก็มูกับทวดที่เรานับถือหลวงพ่อที่เราพระที่เรานับถืออะไรแบบนี้
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ท่านก็จะแนะนำให้ไปทำบุญทำ
อืม
ช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์ช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ที่เราพอจะช่วยได้อะไรแบบนี้มัน
อืม
แต่ได้ข่าวมาคุณก็ไม่ใช่แค่นั้นเพราะคุณก็ไปถึงขั้นเปลี่ยนช่วงเปลี่ยน
อ่า
เปลี่ยนชื่อครับมาดามคลิสาครับ
ชื่อ
ฮะ
คาริสานี่ให้คนเปลี่ยนชื่อหลายคนแล้วนะ
ครับ
จริงเหรอ
พาผมไป
จริง
ที่ทักให้เปลี่ยนชื่อนี่ไม่ใช่พระเหรอ
พระก่อนครับแล้วทีเนี้ยมาดามเขาชอบ
มาดามเรียกมาดาม
ทำไมใช้คำว่ามาดามเลย
<laughs> ชอบอ่ะ
แบบเขาก็ชอบหมอดูเขาชอบ
เออเออ
มูของเขาอ่ะผมไม่รู้เขาไปมูอะไรบ้างนะแต่เขาก็
เออ
เออ
แนะนำเนี่ยพี่โจอี้เนี่ยหนูพาไปเปลี่ยนชื่อตอนนั้นผมมีเงินสักบาทเขาก็ออกค่าหมอดูให้
โอ้น่ารักเนาะ
ดูไพ่ดูอะไร
อ๋อ
โอ้ยายคาริสาตัวจิ๋ว
ชื่อเดิมของโจอี้คืออะไรครับ
เออ
จักริดขำจิตครับ
อ่า
จักกฤษขำจิต
แล้วค่อยแนะนำให้เปลี่ยนเป็น
คือพระเปลี่ยนเป็นภูวศิษฐ์อนันต์พรสิริผมอันนี้แต่ผมไปเลือกกับอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับอาจารย์ที่เปลี่ยนชื่อเขาบอกว่าชื่อเดิมเนี่ย
ครับ
ถ้าเรายังเป็นศิลปินอยู่มันจะไม่ดีเพราะว่ามันต้องถือศีลต้องไปบวชหรืออะไร
อ่า
เพราะว่ามันจะกลายว่าถ้าผิดศีลนี่จะแบบส่งผลไม่ดีต่อเราจะป่วยจะตายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็
โอ้ยาก
ค่ะ
เลยต้องเปลี่ยนชื่อก็ให้ชื่อมันสมพงษ์กับการเป็นอาชีพนี้เพราะว่า อาชีพอย่างผมมันมีความคนที่มาดูเขาดื่มแอลกอฮอล์เราอาจจะคิดว่าเขามีทำให้คนมีความสุขแล้วมันได้บุญแต่ก็ไม่ใช่นะ
อ๋อ อืม อืม
เราอยู่ในแบบคนก็เขาดื่มโคจรดื่มเหล้าอะไรเราอาจจะ
อโคจรนะเนาะ
ชนวนหนึ่งที่ชักชวนคนดื่มอะไรแบบนี้มันใช้บุญบารมีสูงและเยอะมากอาชีพแบบอย่างเราอะไรแบบนี้
จริงจริง
ค่ะ
แบบเราก็ต้องเปลี่ยนชื่อให้มันเข้ากับนี้แล้วก็ เขาเรียกว่าต้องทำคู่กันกับการทำบุญ
อืม
ห้ามนั้นห้ามนี้ผมก็เลย ไม่กินเหล้ามาตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนชื่อมา5 ปีผมเมื่อก่อนผมก็ดื่มเหล้าอะไรเนี่ย
อืม
อืม
แอลกอฮอล์ดูดบุหรี่อบายมุขทั้ง10ทั้งอะไรก็เลิกหยุดหมดอะไรแบบนี้
โอ้ยเห็นไหมล่ะ
เจ๋งมากเลยอะโจอี้
ครับ
คือเขาเชื่อด้วยไงคือพอพระบอกมาก็เชื่อที่จะทำด้วยแล้วก็ดีกับตัวเองเห็นปะ
ครับ
จริงๆเรื่องเมาเขาเยอะนะเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่ชื่อจริงเดี๋ยวเปลี่ยนนามสกุลแล้วเอา
พอมันเลิกเนาะ
นามสกุล
นามสกุล
แล้วนามสกุล
ด้วยนะ
ใครมานะ
มาจากไหนอะ
นามสกุลเงินไม่พอ
ฮะ
ไป หาอาจารย์ผมไม่มีตังค์ งั้นผมเอานามสกุลพี่แบงค์ได้ไหมมันเข้ากันไหม
พี่โปรดิวเซอร์
พี่โปรดิวเซอร์
เออ
เอา
เอาพี่
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ง่ายเลยครับพี่แบงค์ก็ได้ภูสิทธิ์อนันต์พรสิริอุ้ยมันเข้าอย่างนี้นะเห็นไหมมันเข้า
เออ
เพราะเลย
ภูวสิทธิ์
<laughs> เอออย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอหันไปแบบเออ
ภูวสิทธิ์ขำจิตภูวสิทธิ์
ได้ไหม
มันก็ไม่ได้ก็ภูวศิษฐ์อนันต์พรสิริก็เอาของพี่แบงค์พี่แบงค์ก็ให้พี่แบงค์เซ็นพี่แบงค์เดี๋ยวผมกลับบ้านไปเอาชื่อไอ้นามสกุลเดิมออกแล้วพี่แบงค์ก็
เออ ชอบอ่ะ
พอเอานามสกุลพี่นะก็ไปเปลี่ยนไว้เป็นของนามสกุลพี่แบงค์
เออเลิศ
ก็ได้เป็นชื่อปัจจุบันเลยนะพี่เบนคุณผู้ชมและอีกหนึ่งเรื่องที่เขาเปิดตัวมาแต่คนกลับเป็นกำลังใจให้เขาก็คือเรื่องของแฟน
ปัจจุบันครับปัจจุบัน แฟน
ที่อยู่ข้างกาย
ครับ my love my love
อาจารย์เจ สวีทแหละรู้เดี๋ยวเรื่องหน้าเดี๋ยวช่วงหน้ามาเมากันเรื่องนี้เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับครับ กลับมาแล้วครับ
เมาเรื่องสาวๆกันดีกว่าล่าสุดเปิดตัวแฟนไปแล้วคุณเจน
ครับ
เนลินยา
เป็นไงคะเปิดตัวไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ จริงๆแฟนๆก็ถ้าได้ติดตามผมก็เห็นผมแบบโพสต์รูปคู่กันอยู่บ่อยๆอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ปิดนะครับก็เปิดตัวมานานแล้วอะไรแบบนี้ครับก็คนก็เอ็นดูครับเพราะ ด้วยความน่ารักของน้องเจนเขา
แล้วคุณไปเอ็นดูเขาตอนไหนอ่ะ
ผมเอ็นดูเขาตอน โอ้นานแล้วนะครับ
อยากรู้ความเป็นศิลปินแบบว่าเสียงฟ้าประทานเงี้ยเวลาจีบสาวอ่ะจีบยังไงเนาะ
ผมจีบคนไม่เป็นนะ
เอ้า
ผมใช้ความจริงใจแล้วก็ความ น่ารักของผมเข้า
อันนี้จะไม่
นั่นน่ะ
แลก <laughs> แต่มันก็มีแต่
เชื่อละ
เออ
ว่าด้วยความเป็นผู้ชายมันก็มี เขาเรียกว่า มีแนวทางอยู่บ้าง
ร้องเพลงจีบไหม
ร้องเพลงจีบอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ชัดเจน
ชัดเจน
แสดงว่าปิ๊งตั้งแต่ตอนถ่ายมิวสิกวิดีโอตอนนั้นเลยไหม
ก็แบบแต่ยังครับตอนถ่ายมิวสิกวิดีโอก็เราก็รู้สึกว่าร่วมงานกันปกติเป็นแบบ
ก็ถ่ายเป็นนางเอกเฉยๆ
ปกติอะไรเนี่ยแต่พอ
เราเป็นคนหลังบ้านเราเป็นคนเลือกไหมว่าเอานางเอกคนนี้ครับไม่ใช่ไหมคะ
ไม่ครับ ไม่ครับพี่ตอมเขาจะเลือกคือมันคือผมว่าน่าจะเป็นบังเอิญหลังพอจบนะหน้าทองเนี่ยเราก็เห็นเขาทำ vlog อะไรเราก็แบบเฮ้ยเขามีเราก็อยู่ในนี่เขา vlog แบบตัดเขาก็ตัด vlog คุยกันเรื่องอะไรแบบนี้
ก็ตามไปดู
ก็ตามไปดูอะไรแบบนี้ ทำดีนะแบบน่ารักดีอะไรแบบนี้ครับก็คุยกันจนแบบได้มาแบบร่วมงานหลังหน้าทองก็มีการไปถ่ายงานถ่ายอะไรด้วยกันมันก็เจอกันบ่อยอะไรแบบนี้มันก็อาจจะแบบมีความ sparkle
นั่นนั่นนั่น <laughs> อะไรในตัวเขาที่เราชอบอ่ะ
นี่ มันไส้จริงๆเลย
เขาใจดีครับเขายิ้มแล้วมันโลกมันหยุดหมุนอะสดใสเขาตาสวยเขาแบบเป็นคนที่อ่อนโยนต่อแบบต่อผมมากๆครับ
นี่
เวลาสัมภาษณ์อะไรแต่ต้นมาแววตาไม่เป็นอย่างนี้เลยนะพอคุยเรื่องสาวในแววตาเป็น
แต่เขาดูน่ารัก เออ
โอ้ครับครับ
ประกายขึ้นมาเลยคุณคลั่งรักไหม
ผมก็
หวงไหม
ไม่ห่วงครับไม่ห่วงเลยแต่ว่าถ้าว่ารักก็ love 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 รัก love รัก leave me alone อะไรวะเนี่ย
อะไรนะ
ไปเรื่อยละ
ไม่เลย
ไปเรื่อยเลย
เหมือนเขินนะเหมือนเขิน
ครับครับก็นี่ครับก็เขาดูแลเอาใจใส่กันดีครับ
โอ้ยตายแล้ว แต่น่ารักจริงๆอ่ะ ดูดิ
จริง
น่ารักอ่ะเฮ้ยเขาน่ารักจริงๆเลยอ่ะ
น่ารักครับน่ารักเขาผมรู้สึกว่าเขาดูแลผมเหมือนแม่ที่ผมเหมือนแม่ผมดูแลผมอะ เอาจริงเอาจริงเลย
คุณดื้อหรือเปล่าดื้อกับเขาไหม
ผมดื้อผมเป็นคนดื้อผมเป็นคนแบบไม่มีสติอะเวลาแบบอยู่บ้านผมจะ
อ๋อ
ต้องคอยดุคอยดุ
ปล่อยตัวไม่มีสติหรือเวลาทำอะไรที่แบบนี้เขาก็คอยเตือนสติแล้วก็คอยดูแล
เตือนยังไงอะโจอี้เธอเป็นศิลปินนะเธอต้องดูแลตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรแบบนี้ครับดูแลตัวเองนะแบบอะไรเนี่ยอะไรครีมที่มันดีๆเขาหามาทาให้อะไรแบบนี้ครับ
โอ้ยดูแลโอ้ดูแลเป็นแม่
หาให้เราทาอะไรแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมและล่าสุดนะเขาเพิ่งหนีแฟนคลับไปสวีทที่เมืองนอกกันมาแต่ยังไม่ให้เล่า
อุ้ย